อืม อ่ะ ธาตุไฟ ช่วงนี้ อ่า บางท่านอาจจะมีการ เอ่อ เดินสะพัดเรื่องของการเงิน หมุนเงิน หรือต่อยอดอะไรก็แล้วแต่ เอ่อ ต่อยอดธุรกิจธุรกรรม ต่อยอดความคิด ต่อยอดกิจการ หรือต่อยอดการเงิน หมุนเงิน หรือมีเงินเข้าเงินออกเยอะ อ่า ประมาณนี้ สมองกำลังปูดปาดปูดปาดคิดนู่นทำนี่ถึงขั้นแบบว่า เออ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ดูภาพรวมแล้วมันจะมาในทางเรื่องของการเงิน การเงินรอบนี้ถือว่า เอ่อ ใช้ ใช้ ใช้เป็นการเงินนะ เอา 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 เรา เราคุยเรื่องการเงิน การเงินรอบนี้แล้วดูว่าเป็นช่วงที่ต่อยอดเรื่องการเงิน ซื้อมาขายไป ทำ ทำมาแล้วก็ได้เงินค่าตอบแทนนะครับผม เป็นค่าตอบแทน เป็นเงินที่ควรจะได้ เป็นเงินขายของที่เราควรจะได้ และช่วงนี้ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่หยิบจับอะไรก็เขาเรียกว่าขาขึ้น ขายข้าวขายของก็ขายดี ทำนู่นทำนี่ก็ดี กำลัง กำลังอยู่ในช่วงแบบว่าขายดี เหมือนถ้าพูดคำว่าค้าขายก็คล้ายๆกับว่าขายเป็นเหมือนเทน้ำเทท่า ถ้าพูดเรื่อง เรื่อง เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือการทำงานอะไรประมาณนี้ก็คือ เออ งานมาเงินดี งานเยอะ เงินเยอะ คือมีงาน มีงานทำจน เรียกว่ามีงานทำจน จนล้น แล้วก็ไอ้คำว่าล้นก็คือเปรียบเสมือนตัวเงิน เงินที่แบบว่าค่าตอบแทน นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้ อืม เอาละนะ การเงินก็ดี การงานก็ดีนะครับผม จังหวะนี้ เงิน เงินที่ได้มาหรืองานที่ได้มา มันเป็นการจ่ายให้เราหรือค่าตอบแทนหรือเป็นสินน้ำใจหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เขาพออกพอใจกับสิ่งที่เราทำให้พอใจบริการพอใจผลงานนะครับผม อืม เหมือนกับว่าเราเองก็เป็นคนที่มีความสามารถมีฝีมือ เป็นที่ยอมรับของลูกค้าของคนที่มารับบริการ นั่นก็หมายความว่าเรา เราคือมืออาชีพ อ่ะครับ จุดนี้เวลานี้คือจุดที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือพลิกสถานการณ์ พลิก พลิก พลิกเหตุการณ์พลิกสถานการณ์มาทางเรา ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเอโอนเอ็นมาทางเรา แล้วก็ให้ระวังนิดนึงนะครับผม เรื่อง เอ่อ เพื่อนร่วมงาน ระวังเพื่อนร่วมงานระวังเนื้องานที่มันจะโหมเข้ามาจนเยอะเกินนะครับผม งานมันจะเยอะเกินจนเราแทบจะทำไม่ทันนะครับผม เยอะ เยอะจนแทบจะทำไม่ทันหรือปัญหามันจะเข้ามาเยอะจนเราจะรับมือไม่ไหวแต่ก็ช่างมันทุกอย่าง ทำเพื่อเงิน ทุกอย่างต่อจากนี้ไปทำเพื่อเงินเงินที่เราพูดพูดกันอยู่นี่คือไม่ได้ไปขโมยไม่ได้ไป ทำอะไรโดยผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิดจรรยาบรรณไม่ใช่เราทำด้วยน้ำพักน้ำแรงเราทำด้วยการแลกเปลี่ยนมาจากความสามารถด้วยความสามารถด้วยงานบริสุทธิ์ล้วนๆนะครับผมมันก็เลยทำให้เราอ่ะมีความรู้สึกว่า สนุกเพลินกับจังหวะที่มันมีอยู่ในช่วงนี้แต่ไพ่ก็เตือนมาไม่ใช่ไพ่เตือนหรอก มันเพลินไปจนเราลืมอาจจะไปเหยียบตาปลาหรือเหยียบเงาใครก็ไม่รู้ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับผม แต่ช่วงนี้การเงินเราค่อนข้างจะเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วนะ เนื้องานก็ค่อนข้างจะมั่นคงเพราะว่าเรา โชว์ skill โชว์ความสามารถโชว์ความเป็นตัวเราคือความสามารถของเราล้วนๆแล้วและว่างั้นเถอะเราไม่ได้ไปอาศัยจมูกหรือไปอาศัยแสงหรือไปอาศัยชื่อเสียงคนอื่น เราทำด้วยตัวของเราเองสร้างด้วยตัวของเราเองนะครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบปึก เสาเข็มเลยงานนี้ครับผมเราลงเสาเข็มเราลงเสาเข็มให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วฉะนั้นต่อจากนี้ไปก็คือเฮง อืมชื่อเสียงเราจะเริ่มกระจายชื่อเสียงเราจะเริ่ม เอ่อกว้างขึ้น ต่อยอดเอาเองนะครับผม ชื่อเสียงเราเริ่มเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้น มันทำให้เราไปต่อยอดสร้าง connection สร้างเครือข่ายหรือ พัฒนาไปอีกหลายๆรูปแบบช่วงจังหวะนี้ขึ้นแล้ว งานขึ้นแล้วชื่อเสียงขึ้นแล้วแล้วก็ทำอะไรที่เราอยากจะทำได้เลยนะครับผมช่วงนี้แลดูขึ้นจริงๆนะ ชื่อเสียงมั่นคงความสามารถปึกเป็นที่ยอมรับ แล้วการบริการหรือการหรือเนื้องานของเราทุกคนลูกค้าก็ happy เป็นช่วงที่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วเพราะว่ามันมันสุดแล้วของของการบริการอ่ะมันมันติดลมบนไปแล้วอ่ะ อืมนะฮะ มันติดลมบนกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นแสดงว่าเทียบเท่ากับว่าท่านอยู่ในตัวท็อปแล้ว ท่านคือตัวท็อปแล้ว นะครับผม ท่านคือตัวท็อปแล้ว เอ่อ เขาเรียกว่า ต่อจากนี้ไปก็คือสามารถที่จะบำรุงสุขภาพ บำรุงความสุข บำรุงตัวเอง บำรุง บำรุงบริบทบุคลิกภาพหรืออะไรก็ได้ที่เป็นตัวเราอะให้มันดูดีขึ้น ให้เราบำรุงตัวเราให้มันเป็น ประธานบริษัทนะ เออ ดูแลบุคลิกเราให้เป็นประธานบริษัทได้แล้ว อืม จะพูดอย่างนี้แหละ แต่มันพูดไม่ออก นะครับ ชัด เนี่ย เราปึกเราแน่นแล้ว ฉะนั้นต่อจากนี้ไป เราปรับสภาพเราใหม่ ให้ไปสู่ ให้ไปสู่เป็นเหมือนประธานบริษัทนะ ที่เขาพูดพูดกันนะ ปรับรูปลักษณ์ ปรับบุคลิก ปรับพฤติกรรม แล้วก็เรียนรู้ เรื่องราวใหม่ๆได้แล้ว เรียนรู้วัฒนธรรมการบริหาร เรียนรู้ เอ่อ เทคนิคการใช้คนอะไรประมาณนี้นะ ที่เป็นเรื่องของผู้บริหารได้แล้ว เราไม่ต้องมาเป็นช่างหัวหน้าช่างหรืออะไรแล้วนะครับผม advance ตัวเราเองไปเลยนะครับ ทำเถอะ อย่ามัวกังวล อย่ามัวอาย ทำเถอะ ท่านยังติดอยู่ภาพลักษณ์เก่าๆ ติดอยู่กับเรื่องพฤติกรรม ภาพลักษณ์ อุปนิสัย วัฒนธรรมดั้งเดิมด้วย เพราะว่าท่านเป็นคนที่มาจากติดลบ ท่านก็เลยอยากทำอะไรด้วยตัวของท่านเอง เรียนรู้เอง ทำเองประมาณนั้น แต่ณเวลานี้ท่าน ท่าน advance แล้วเป็นประธานบริษัทแล้ว ท่านต้องเปลี่ยน แต่ท่านก็ไม่ยอมเปลี่ยน แต่มันต้องเปลี่ยนนะ แต่มันต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวจะมีคนมาเตือน ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวจะมีคนมาฟาด คำว่าฟาดนี้ตีความหมายเอา ฟาดในเรื่องในในเชิงแบบ ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวจะมีอะไรต่อมีอะไรที่ทำให้ท่านแบบ ไม่สบาย หาสาเหตุไม่เจอ หรือทำนองแบบว่า เออเออประมาณเนี้ย หาสาเหตุไม่เจอ วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เนี่ย ระวัง อย่าดื้อ เรื่องราวต่างๆที่ทำให้เครียดก็ยังไม่วาย แต่ไม่เป็นไร มันก็มีภาวะความเครียดของคนทั่วๆไป คนเราไม่เครียด ไม่เป็น ไม่ ไม่ ไม่ปกติ ต้องเครียดถือว่าเป็นปกติ อืม เอาอย่างนี้ ในสุขมีทุกข์ มีทุกข์มีสุข มันก็มีบ้าง ในสุขมีทุกข์ ในทุกข์มีสุข ไอ้ที่ทุกข์เดี๋ยวมันจะคลี่คลายหายเป็นปกติด้วยมือหมอ ท่านมีกำลังแล้วนี่ท่านมีปัจจัยพอที่จะพาคนป่วยคนไข้ไปรักษาตามสถานพยาบาลที่ มีชื่อเสียงที่มีแพทย์ชำนาญการเฉพาะทางแล้วท่านก็พาไปนะครับผมหาย เป็นปกติ ครับผม ทุกอย่างต่อจากนี้ไป มันอยู่ที่ตัวท่านแล้ว ว่าท่านจะพา ว่าท่านจะเป็น หัวเรือใหญ่ จะพาคนไปทิศทางไหน เพราะตอนนี้คือ ท่านเป็นคนนำ ท่านเป็น ผู้ใหญ่ผู้นำ เป็นประธานบริษัทอย่างที่บอก จะชี้นกก็เป็นนก จะชี้ไม้ก็เป็นไม้ เพราะท่าน เอ่อ เขาเรียกว่าบริหารจัดการหรือทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ตอนนี้คือมีลูกน้องแล้ว ลูกน้องเชื่อฟังแล้ว แต่ ท่านจะทำไหม ท่านจะทำไหม ต่อจากนี้ไปคือ ต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องเป็น ตัวแม่ทัพอะ มันจะไร้ คนให้คำปรึกษา ตัวแม่ทัพมันจะแทบจะไม่มี เอ่อ แม่ แทบจะไม่มีเลขา มันเป็นอะไรที่แบบว่าจัดการด้วยตัวคนเดียว ทำงานด้วยตัวคนเดียว ประมาณนั้น แต่ตอนนี้มันมีลูกน้องแล้วก็ ก็ต้องแจกงานให้เป็น นะครับ ต้อง ท่านต้องวางแผนต้องจัดการให้เป็นนะ เพราะมีลูกน้องแล้ว นะครับผม อืม ไพ่ไม่มีอะไรที่จะบอกแล้ว มีแต่เรื่องของความรวยแล้ว ช่วงนี้รวยแล้ว ช่วงนี้เฮงแล้ว ช่วงนี้ท่านเป็นประธานบริษัทแล้ว ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมส่วนตัว ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการเป็นอยู่ ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมความคิดนะครับผม มันดีอยู่แล้ว ให้มันดีขึ้นไปอีก ตอน ตอนนี้คือกำลังดีขึ้นไปอีกจากปกตินะครับผม ขอให้รวย ขอให้รวยครับ